สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนก็กลับมาพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยเรื่องคณิตศาสตร์หรรษากันนะคะให้เด็กๆทุกคนเตรียมใบงานในกิจกรรมที่หนึ่ง สองใบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราที่ต้องเตรียมนะคะก็จะมี สีกรรไกรและก็กาวนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำใบงานใบนี้ขึ้นมาแล้วใบนี้เอาไว้ก่อนนะคะจากนั้น ให้เด็กๆทุกคนระบายสีรูปภาพตามจินตนาการหรือสีที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ลงมือเลยค่ะ และเมื่อเด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพในใบที่หนึ่งเสร็จแล้วแล้วเราจะนำใบที่สองมานะคะในใบที่สองเราไม่ต้องระบายสีนะคะจากนั้นนะคะให้หยิบใบที่หนึ่งขึ้นมาพร้อมกรรไกรนะคะเด็กๆใช้กรรไกร ควรใช้อย่างระมัดระวังนะคะ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะจากนั้นให้เด็กๆนำกรรไกรนะคะตัดรูปภาพออกมาทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มลงมือทำเลยค่ะ และเมื่อเด็กๆทุกคนนะคะตัดรูปภาพออกมาได้ทั้งหมดหกภาพแล้วนะคะเราจะมารู้จักกันนะคะว่าหกภาพนี้ ในรูปทรงเลขาคณิต เป็นรูปอะไรบ้างนะคะเด็กๆคนไหนตอบคุณครูได้ไหมเอ่ยอันนี้รูปทรงเลขาคณิตเรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะอันนี้เขาเรียกรูปสี่สามเหลี่ยมนะคะเด็กๆอ่าแล้วอีกอันนี้ล่ะคะเด็กๆรูปทรงอะไรเอ่ยลูกทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองแล้วต่อมาอันนี้ล่ะคะ อันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อันนี้ล่ะคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะครึ่งวงกลมและดาวของเราล่ะ เป็นรูปทรงอะไรคะ เด็กๆลองนับพร้อมกันนะคะว่าดาวมีกี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าดาวของเราก็คือห้าเหลี่ยมนั่นเองนะคะหลังจากที่เด็กๆทุกคนรู้จักรูปทรง ในทรงเลขาคณิตกันแล้วนะคะเราจะมาทำการติดรูปทรงลงแบบ ในกระดาษนี้นะคะเด็กๆเด็กๆเรามาเริ่มจาก รูปทรงสามเหลี่ยมก่อนเลยนะคะเอ๊หยิบกาวขึ้นมาเลยเด็กๆคิดว่า สามเหลี่ยมเราจะติดตรงไหนเอ่ย อ่า ตรงนี้ค่ะ เด็กๆติดลงไปเลยนะคะ ทากาวแล้วติดลงไป ตรงแบบเลยนะคะ หลังจากนั้น เราก็ทาไปเรื่อยๆเลย หยิบ รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมา สี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ ตรงนี้นี่เอง เอ๊ะ แล้วสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆนี้จะอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้นะคะ ใบงานในกิจกรรม คณิตศาสตร์หรรษาในกิจกรรมที่หนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเราไปเริ่มกิจกรรมที่สอง เลยนะคะ ในกิจกรรมที่สองนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเตรียมใบงานสองใบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากนั้นเรามารู้จักอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีสี กาว และก็กรรไกร เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ ระบายสีรูปภาพทั้งสองใบ ใบงานสองใบนี้เลยนะคะ เด็กๆจะ อยากจะได้สีอะไรตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทุกคนระบายสีรูปภาพทั้งสองใบงานเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาตัดรูปภาพในใบงานที่สองกันนะคะ เด็กๆหยิบกรรไกรขึ้นมา เหมือนเดิมนะคะ ในเวลาที่เด็กๆใช้กรรไกร เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองและใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะคะ เรามาตัดรูปภาพกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทุกคนนะคะ ตัดรูปภาพออกมาแล้วทั้งสี่รูปนะคะ หลังจากนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาหาชิ้นส่วนรูปภาพที่หายไปนะคะ มาติดลงรูปภาพให้สมบูรณ์ เด็กๆคิดว่าอันที่หนึ่งวงกลม เอ หารูปภาพนะคะ อันไหนดีเอ่ย เด็กๆคิดว่าอันนี้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ อันที่สอง รูปดาว อันไหนเอ่ย อ่า รูปดาว หาชิ้นส่วนนะคะ ที่หายไปมาเติมให้ครบสมบูรณ์ อันที่สาม ฝั่งนี้ไหมเด็กๆ ฝั่งนี้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ อันที่สี่ รูปหัวใจ เย่ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนำกาวขึ้นมาแล้วทากาวบนกระดาษแล้วติด ลงตรงรูปภาพให้สมบูรณ์นะคะ ติดไปเลยนะคะ กิจกรรมที่สองในหน่วยคณิตศาสตร์หรรษาของเราก็ได้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งงานให้คุณครูในกลุ่มห้องของตัวเองด้วยนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในกิจกรรมสร้างสรรค์ในหน่วยต่อไปนะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ